ที่ได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อย่างชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ไปถึงที่ภาคอีสานแล้ว ไปถึงภูมิลำเนา หลายคนบอกว่าเหตุการณ์สู้รบ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พบนั้นเป็นเรื่องที่โหดร้าย แม้ว่าจะถึงบ้านแล้วก็ยังคงห่วงเพื่อนแรงงานหลายคนที่ยังคงอยู่ต่อค่ะ นายณรงค์ชัยลีละครจันทร์แรงงานไทยในอิสราเอลกลับถึงบ้านภายในอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะคะ ทันทีที่มาถึงก็แบบนี้เลยค่ะโผเข้าสวมกอดพ่อแม่ด้วยความดีอกดีใจนะคะ หลังจากที่เขาจากบ้านไปนานเกือบ4 ปี มาครั้งนี้บอกว่าเหมือนกับความฝันที่รอดชีวิตมาได้ แล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปอีก ตอนนี้ที่กังวลก็คือเพื่อนแรงงานชาวไทยอีกหลายคนที่ติดอยู่บริเวณเขตสู้รบหลายคนยังไม่กลับค่ะ เพราะว่าบอกว่ายังต้องทำงานใช้หนี้สินกันอยู่
ค่ะ ที่อุดรธานีนะคะ คุณเกรียงศักดิ์พันสุรี แรงงานไทยคนหนึ่งที่ไปทำงานในอิสราเอลก็สามารถเดินทางกลับสู่บ้านที่อำเภอหนองวัวซอได้ค่ะ วันนี้ได้กอดกับครอบครัวแล้วนะคะ บรรยากาศความอบอุ่นก็เกิดขึ้น มีพิธีผูกแขนรับขวัญ เขายอมรับว่าดีใจอย่างมากกับการกลับมาในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะกลับมาก่อนที่สัญญาจะครบนะคะ ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องน่าหวาดกลัว ทั้งการยิงและจับตัวประกันเกิดขึ้นอย่างโหดร้ายค่ะ
เขาก็ยิงปืนทั่วโรงงานนะครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวบังเกอร์ที่มีคนหลบ เขาก็มีผู้หญิงกับผู้ชาย อยู่ข้างหน้า จังหวะนั้นก็คือเขาไม่เห็นว่าเราอยู่ข้างล่างจะมีบล็อกที่ใส่มัน บังอยู่ ทีนี้พอเขามาถึงพวกเขาเห็นคนสองคนผัวเมียอยู่นั่นนะครับก็เลยจับตัวไป แล้วเขาก็ยิง เข้ามาข้างล่างตรงที่พักนะครับก็เลยพากันวิ่งหนีเข้าป่า
บรรยากาศแตกต่างไปจากครอบครัวของคุณสมควรพันสะอาดค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตจากการถูกยิง นางหนูพาพันสะอาด ซึ่งเป็นแม่ของคุณสมควรนะคะ ก็บอกว่าเสียใจที่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับลูกกลับบ้าน วอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเอาร่างของลูกชายกลับมาประกอบพิธีตามความเชื่อ และขอให้รัฐบาลช่วยเหลือค่าจัดการศพรวมไปถึงสิทธิประโยชน์ด้านต่างๆค่ะ เนื่องจากทุกวันนี้ครอบครัวต้องแบกรับหนี้สินที่กู้ยืมมาเพื่อให้ลูกชายเดินทางไปทำงานไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทค่ะ